พี เอ็ม ร้อยนะคะ คู่เดียวตลอด race รู้สึกว่ามันได้แบบคือ grip มันก็ดี แล้วก็ support ดีมันได้
Ultra Glide หนึ่งที่แบบเห็นเยอะๆมากเลยนะครับ ซึ่ง
พี่เอกวันนี้เป็นไงบ้างครับ Salomon ที่เชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ย
ก็อบอุ่นดีครับ
กิจกรรม
ก็รู้สึกว่าคนเชียงใหม่เนี่ยให้ความสนใจกับรองเท้า Salomon สองรุ่นนี้มาก
อ่าอ่าอ่าใช่
นะ แล้วก็ได้ทดสอบกันแบบหนำใจเลย แล้วก็แต่ละคนนี่นี่ครับ นอกจากทดสอบแล้วซื้อกลับบ้านด้วย
เออเพราะว่าส่วนลดเย้ายวนใจไม่ซื้อไม่ได้
อ่า ใช่ครับ Salomon เขามอบสิ่งดีๆให้กับคนเชียงใหม่ ตัวผมชอบรุ่น Glide Max tr มากกว่า
อ๋อชอบตรงไหนของ Glide Max ครับ
เพราะว่ามันนุ่ม มันนุ่มแล้วมันรู้สึกว่าที่หน้ามันจะกว้างกว่ากว่ารุ่นไอ
อ่า
อะไร
Ultra Glide นะ
Ultra Glide เนาะเออมันกว้างกว่าทำให้เวลาที่เรา
อ่าอ่า
downhill นะมันมีพื้นที่ยึดเกาะเยอะกว่ารู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็เราไม่ไม่ใช่เป็นคนวิ่งเร็วไงเราวิ่งช้าๆเราต้องการแบบ
อ๋อ อ่าอ่า
วิ่งแบบกินลมชมวิวไปเรื่อยเราก็ไม่ต้องการอะไรที่มันแบบต้องดีดต้องเด้งมาก
อ่าอ่าเน้น support เน้น
แค่ support เท้า
support วิ่งยาวๆ รอบแรกนะคุณแม่คุณแม่ใช้ Ultra Glide น้องมินนี่น้องมินนี่ใช้ Glide Max นะครับอ่ะคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
นี่ใช้
Ultra Glide
ดีเลยค่ะ downhill อย่างมันเลย
downhill อย่างมัน
ใช่แล้วจริงๆอ่ะนิ้วโป้งอ่ะเจ็บเขียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแต่ตอน downhill ไม่รู้สึกเลยเลย
ครับ อ๋อ เอาไม่รู้สึก
ใช่ใช่
ด้วยความหน้าเท้ากว้างด้วย
ใช่หน้าเท้ากว้างเลยแล้วก็แบบน่าจะพอดีด้วยน่าจะโอเคอะค่ะ
อ่า โอเคชอบไหมครับคู่นี้อ่า
ขอเลย
ขอเลย
ไม่ใช่
ขอเลยเอาตังค์มาแลก
คือว่า มีสองบาท
<laughs> มีสองบาทน้องมินนี่เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวขโมยกลับเลยเรากลับบ้าน
นี่เป็นไงบ้างลูก
Glide Max Glide Max เป็นไงบ้าง
downhill สนุกมากค่ะ
downhill สนุกเหมือนกัน
ใช่
คู่นี้ feeling เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือหน้ากว้างมากเป็นคนเท้ากว้าง
อืม
รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะใช่ค่ะใส่สบายไม่เจ็บนิ้วโป้ง
ไม่เจ็บนิ้วโป้งชอบไหมครับ
ค่ะ
ขอเลย
ซื้อไหมครับ ต้องบอกคุณแม่
ขอเลยค่ะ
ขอเลย
ไปแล้ว
ต้องขอคนนู้น โอเค ตอนนี้พี่ได้ใช้ตัว Ultra Glide สอง เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
รอบแรก
สนุกดีครับหนึบดีเกาะ
สนุกดีแบบดี
เกาะดี แต่เราไม่นับตอนที่เป็น
เป็นแฉะๆนะเออตอนตอนตอนลงมาพอดีฝนมันตกแล้วมันโคลนมันก็แฉะ
โคลนเยอะๆแฉะๆแต่แต่จังหวะแบบจิกพื้น
ครับ
ดอกจิกพื้นเอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะ
ครับผม
อ่าโอเค ชอบชอบอะไรของคู่นี้บ้าง
เอ่อ ความ เบา
ความเบา
แล้วก็หน้าเท้ากว้าง
ของความเบาแล้วก็หน้าเท้ากว้าง อ่าโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับผม
โอเค อยู่กับโค้ชยะนะครับวันนี้กิจกรรม
ครับ
Salomon ครั้งแรกที่เชียงใหม่
ครับ
เป็นไงบ้างครับโค้ชยะ
ก็
สนุกไหม
มีกันมีคนมาเยอะมากเลยครับสนุกสนาน
อ่าอ่าประมาณสามสิบกว่าคน
ครับ รอบแรกก็ได้วิ่งครบลูปกัน
เออ วิ่งครบ loop
ครับ รอบสองก็ขึ้นทางผาลาด
เออ ผาลาดผาลาด
ใช่ครับ
น่าจะยมกันด้วย เพราะว่าตอนแรกว่าจะวนเต็ม loop สองรอบ
อาจจะยาวไปนิดนึงสำหรับรอบแรก
เออเออ
แต่ก็ หลายๆคนพอได้ลองแล้วก็น่าจะ
อ่า
น่าจะตอบได้เลยว่าแบบ
อ่า
ชอบแนวไหน เพราะว่าสองแนวที่เอามาให้ลองครับ ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่มันค่อนข้างต่างกันพอสมควร
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่โอเค
ครับ
แล้วของโค้ชยะใช้รุ่นไหนอยู่บ้างครับตอนนี้
ผมชอบ ผมชอบ Ultra Glide สอง
อ่า
ผมผมชอบ คือระยะที่ผมวิ่งไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ยาวมากครับ จะยังไม่เกิน ห้าสิบ กิโล
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับเพราะฉะนั้น Ultra Glide สอง มันยังอยู่ในระยะที่แบบ เราไม่ต้องการแบบนุ่มจนเกินไป
อ่า
ครับ แล้วมันสามารถแบบเหมือนกับตอบสนองเท้าเราได้ดี มีการกลิ้งของของเท้าอะไรเงี้ยครับได้ดี
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ครับ ก็ก็ชอบชอบตัวนี้มากกว่า
โอเค
ส่วนไอตัว Max tr เนี่ย
อ่า
ผมคิดว่าถ้าสมมติผมต้องวิ่งยาวมากกว่านี้ผมจะทิ้งไอ้คู่เนี้ยไว้ตอนครึ่งหลัง
อ๋อ
ครับใช่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เพราะว่าในตอนที่ฝ่าเท้ามันเริ่มแบบระบมระบมแล้วครับ
อ่าอ่า
ไอตอนนั้นเราน่าจะอยากได้อะไรที่มันนุ่มๆแบบแบบ
อ่า
support เท้าเราดีๆครับ
อ่า อ่าโอเคโอเคก็เป็นเทคนิคของโค้ชยะนะครับ
ครับ
ไปใช้ได้อ่า มาพี่มดบ้างพี่มดวันนี้กิจกรรมที่เชียงใหม่ครั้งแรกของ Salomon เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากค่ะ <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานมาถึง
<laughs>
ก็ขึ้นเขาค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาอีก
อ่าเมื่อวานไปขึ้นเขาด้วยกัน
สนุกมากสนุกมากๆสนุกทุกครั้งที่จัดกิจกรรมนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ร่วมกับ Runnercart ด้วยยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย
อ่าโอเค <laughs> เยี่ยมยอดขอบคุณครับ